ตอนนี้ก็ซื้อ ไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไร อ่าถ้าทีมงานแล้วก็มาตักบาตรนะครับ อ่ะชุดเท่าไหร่นะ
เก้าเก้า
ครับ ชุดหนึ่งครับ
รับอุปกรณ์มาด้วยเนี่ยค่ะ น่าถ่ายแม่นะ
น่าส่งไลน์ให้เลยกัน <laughs> ตอนนี้ครับ นักท่องเที่ยวและชาวบ้านมอญแถวนี้นะครับก็มาตักบาตรพระยามเช้าตอนนี้หนึ่งโมงกับสิบนาทีนะครับ สิบสองเก้านาทีนะครับ
อ๋อมันเลยครับ
เอ่อ ขอซื้ออาหารชุดหนึ่งครับ ชุดเท่าไหร่ครับ
เก้าเก้า
เก้าสิบเก้าบาทครับ เอ่อก็ประกอบด้วยข้าวมีน้ำมีน้ำ มีน้ำส้มนะฮะ มีดอกไม้มี มีมาม่า
เดี๋ยวนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเอ้ยไม่ใช่อะไรก๋วยเตี๋ยวอะไรกาแฟ
กาแฟ
แล้วก็มีฟันโอนะครับฟันโอครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะคะพี่ข้าวน้อยไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับมากน้อยอยู่ที่ใจครับ
ข้าวเองนะ
จับตั้งหน่อยครับ ไม่เป็นไร กุกกักกุกกักกัดต่อได้
ถ่ายอะไรไม่
อันนี้อัดอยู่เลยนะครับ <laughs> ถ่ายไปเลยครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
เอาภูมิไปถ่ายไปถ่ายไป
อ่าเราก็
คุณจะมายืนด้วย
ไป ซื้อปัจจัยเขาเรียกอะไร ซื้อพระตัง
ครีม
มาถวายพระตอนนี้พระก็มา
ครีม ครีม นักล่าง
เมื่อกี้ได้ถามชาวบ้านมีประมาณสิบรูปแตกออกเป็นสองสายสายหนึ่งห้าอีกสายหนึ่งห้าครับ เมื่อกี้ก็เรียนรู้ภาษา มอญได้สองคำนะขอบคุณกับคำสวัสดีลืมแล้วครับ เดี๋ยวไปทบทวนกันใหม่
กิน
เดี๋ยวค่อยใส่บาตรก่อนนะครับ
รักอย่างที่ดีอ่ะ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ ได้ตรงไปครับ
อยากเป็นลูกศิษย์เลยก็เป็นนะ
เอ
ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะครับ
เอแล้ว ทำไมถ่ายรูป